สิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมือทั้งหลายมีอยู่ การจับและการวางก็ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายมีอยู่ การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายมีอยู่ การงอเข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อท้องมีอยู่ ความหิวและความกระหายก็ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อตามีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อหูมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อจมูกมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อลิ้นมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อใจมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย พระสูตรนี้มีสองส่วน ส่วนแรก ถ้าปรากฏว่ามันมีอยู่ มันก็จะมีสิ่งที่เกิดจากความมีตรงนั้น อย่างเช่น เมื่อมีมือ ก็เป็นเหตุให้มีการจับและการวาง เมื่อมีเท้า การก้าวไปการถอยกลับก็ปรากฏให้เห็น ข้อทั้งหลายมีอยู่ การงอเข้าการเหยียดออกก็ปรากฏให้เห็น ก็เหมือนกัน เมื่อเรามีตา ความสุขหรือความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะตามองเห็น หรือจะเรียกง่ายๆก็คือเมื่อมีตาก็จึงมีการมองเห็น พอมีการมองเห็นก็เลยมีสุขหรือทุกข์อันเกิดจากการที่เราเข้าไปเห็น เมื่อมีหูนะก็ย่อมมีการได้ยิน เมื่อได้ยินแล้วสุขหรือทุกข์อันเกิดจากหูได้ยินเสียงก็ย่อมมีนะแล้วก็ไล่ไปทีละอายตนะ ไล่ไปทีละช่องทาง เมื่อจมูกมีนะก็ย่อมมีการได้กลิ่น เมื่อได้กลิ่นแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมานั่นเอง การนี้คือลักษณะนะเบื้องต้นว่าสิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้นก็คือลักษณะอย่างนี้ เช่นเดียวกันนะพระองค์ก็ตรัสในทางตรงกันข้ามว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมือทั้งหลายไม่มี การจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายไม่มี การงอเข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อข้อทั้งหลายไม่มีการงอเข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏ เมื่อท้องไม่มีความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อตาไม่มีสุขและทุกข์ อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อหูไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อจมูกไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อลิ้นไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายไม่มีสุขและทุกข์ อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อใจไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายใน ย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันนี้ก็คือ รูปแบบตรงกันข้าม ถ้าไม่มีมือก็ไม่มีการจับไม่มีการวาง เท้าไม่มี ก็ไม่ปรากฏมีการก้าว ไม่ปรากฏมีการถอย ข้อไม่มี การงอเข้าและการเหยียดออก ก็ ไม่ปรากฏ แค่เช่นเดียวกันนะ ถ้าตาไม่มี ก็จะไม่มีการมองเห็น เมื่อไม่มีการมองเห็น สุขหรือทุกข์อันเกิดจากการมองเห็นก็ไม่มี เมื่อไม่มีหู นะก็ไม่ได้ยิน เมื่อไม่ได้ยินสุขหรือทุกข์อันเกิดจากการที่ได้ยินก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้ยิน ก็เหมือนกับช่องทางอื่นๆ อายตนะอื่นๆ อย่างที่คุยไปกับพวกเราเมื่อเช้าว่าความไม่มีตรงนี้ก็สามารถ นะมองได้อยู่ สองแบบ คือหนึ่งเราไม่มีอายตนะนั้นๆจริงๆนะอาจจะไม่มีตาหรือตาเราบอด อาจจะไม่มีหูหรือหูเราหนวกก็ไม่ได้ยิน พอตาบอดก็เลยไม่ได้ยิน หูอาตาบอดก็เลยมองไม่เห็น หูหนวกก็เลยไม่ได้ยิน กลายเป็นว่าสุขหรือทุกข์ที่จะมาทางช่องทางนี้ก็จะไม่เกิดแก่เรา แต่เราก็จะไปสุขหรือทุกข์กับเรื่องอื่นแทน เพราะมันยังเหลือ ใจนะ ความคิดปรุงแต่งมันเกิดได้เรื่อยๆ มันก็พาเราไปสุขไปทุกข์นะกับสิ่งที่ เราคิดขึ้นเราปรุงแต่งขึ้น ในแบบที่สองนะ การไม่มีแบบที่สองก็คือ ความรู้สึกว่าเราว่าของเราไม่มีอยู่ในสิ่งเหล่านั้น เมื่อความรู้สึกว่าเราความรู้สึกว่าของเราไม่มี มันก็เป็นเพียงแค่การทำงานของธาตุ การทำงานของอายตนะนะ เราก็จะไม่รู้สึกสุข ไม่รู้สึกทุกข์นะ ไปกับ นะเรื่องราวที่รับรู้ขึ้นมา ก็เหมือนอุปมาที่พระศาสดากล่าวถึงเรื่อง คนลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผา พระองค์ก็ถามหมู่ภิกษุว่า นะเห็นที่คนที่เขาลากกิ่งไม้ใบไม้ไปเผาหรือไม่ นะภิกษุท่านก็ตอบว่าเห็น พระศาสดาก็ถามอีกว่า รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองถูกลากหรือถูกไฟเผาหรือไม่ หมู่ภิกษุท่านก็ตอบว่าไม่รู้สึกเลย พระองค์ก็ถามอีกว่าเพราะอะไรไม่รู้สึก นะหมู่ภิกษุท่านก็ตอบว่าเพราะความรู้สึกว่าเราว่าของเราไม่ได้มีอยู่ในสิ่งเหล่านั้น ก็เลยกลายเป็นว่า กิ่งไม้จะเผาก็เผา เขาจะลากกิ่งไม้ไปก็คือลากกิ่งไม้ เขาไม่ได้ลากเรา เช่นเดียวกันทำไมเราต้องมานะฝึกหัดปฏิบัติ นะเพียรภาวนาก็เพื่อ ไถ่ถอนลดละบรรเทาความรู้สึกว่าเราว่าของเราออกไป เมื่อเวลาเราเจออะไรมากระทบกระทั่งก็จะไม่รู้สึกว่าเขาได้ด่าเรา ไม่รู้สึกว่าเขาได้ทำร้ายเรา เพราะความรู้สึกว่าเราว่าของเราไม่มีมันก็ ไม่ได้มีอะไรนะใครจะด่าใครเขาจะว่าก็เขาไม่ได้ว่าเรา นะ นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยแหละประโยชน์อย่างหนึ่งของการที่เราต้องมานะทำความเพียรนะมาเห็น ตามความเป็นจริงมาทำจิตให้ตั้งมั่น เพื่อให้เราได้เห็นว่าอ๋อจริงๆสิ่งเหล่านี้มันก็เออมันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆนะมันก็แปรเปลี่ยนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เหมือนว่าเราจะคุมเหตุปัจจัยได้แต่สุดท้ายบางอย่างก็คุมไม่ได้ เหมือนความแก่ชรา เราไม่สามารถห้ามความแก่ชราได้ แต่ ได้มากสุดคือชะลอ ให้แก่ช้าลง แต่จะไม่แก่เลยก็ไม่ได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็มีมาอยู่แล้วเราอาจจะไม่สามารถป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ ถึงจะไม่เป็นโรคหนึ่งมันก็อาจไปอีกโรคหนึ่ง เหมือนเรามาพยายาม โรคบางอย่างก็โดนฉีดวัคซีนกันมาตั้งแต่เด็ก สุดท้ายก็ โรคที่เราฉีดวัคซีนก็อาจจะไม่เป็นแต่เราอาจจะเป็นโรคอื่นก็มี ก็เหมือนโรคที่เป็นที่มีชื่อเสียงในช่วงนี้ ก็คือโควิด สิบเก้า ก็เหมือนเราฉีดวัคซีน ก็ไม่ได้รับประกันว่าเราจะไม่เป็น เราก็เป็นเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าอาการมันไม่รุนแรงแค่นั้นเองนั่นน่ะ คือกลายเป็นว่าเหมือนจะคุมได้แต่จริงๆก็คุมไม่ได้ก็ยังต้องป่วยอยู่ดี บางคนก็รู้สึกว่าฉีดวัคซีนแล้วมีป่วยอย่างอื่นแทน ก็ธรรมดา ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกอันหนึ่งก็หนีไม่พ้นก็คือความตายหรือมรณะ พระองค์จึงตรัสว่านะสัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี และชราคือความแก่มรณะคือความตาย พระองค์ตรัสว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ในโลก ทุกข์เพราะอะไร แก่และตายเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี มันมาเพราะมีการเกิด เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ก็ต้องตาย ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป ก็เหมือนช่วงที่ผ่านมาพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องสังสารวัฏ เราก็จะเห็นว่า พวกเราเองก็ท่องเที่ยวกันมาแบบว่า หาที่สุดจบไม่ได้ ไม่รู้เกิดตายมากี่ภพกี่ชาติ กี่แสนกี่ล้านชาติเราไม่รู้เลย ขนาดกองกระดูกเราตลอดการเกิดแค่กัปเดียว ยังใหญ่เท่าภูเขาเวปุลละ แต่พระองค์ตรัสว่าเราไม่ได้เกิดมาแค่กัปเดียว ไม่ได้เกิดมาแค่พันกัป ไม่ได้เกิดมาแค่แสน มากกว่าแสน คิดดูแล้วกัน ดังนั้นหน้าที่เราก็คือต้องมานี่แหละ ไถ่ถอน ความรู้สึกว่าเราว่าของเรา ด้วยการอย่างที่เรามาประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นเหตุให้ความรู้สึกว่าเราว่าของเรามันค่อยๆลดน้อยถอยลงไป จนกระทั่งสุดท้ายเมื่อเราภาวนาติดต่อเนื่องกันจน ได้รับผลการภาวนา เราก็จะสามารถ มองได้ถึงขั้นที่แบบว่าอ่ะ นี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราได้ในที่สุด ก็เหมือนอย่างพระสูตรที่อ่านไปเมื่อไม่กี่วัน ที่พระองค์ตรัสว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ และมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา นั่นคือเราไม่ควรเห็นอย่างนั้น แต่เราควรเห็นว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราต่างหาก ซึ่งกว่าจะไปถึงสภาพว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ของเรา อยากเห็นตรงนี้ต้องเริ่มสตาร์ทจากไหน การเห็นความไม่เที่ยง คือความไม่แน่นอน ความไม่สามารถอยู่ในสภาพเดิมได้ คือความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง หรือเราจะเห็นความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่นก็ได้ เพราะการที่เราเห็นไม่เที่ยงอย่างเดียวก็เป็นเหตุให้เรา ไถ่ถอนความยึดมั่นว่าเราว่าของเราได้ เราเห็นความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่น ก็เป็นเหตุให้เราไถ่ถอนความรู้สึกว่าเราว่าของเราออกไปได้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน หรือเราจะมองให้ครบเลยก็ได้ว่า อ๋อ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สิ่งนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา จะเห็นให้ครบทั้งวงจรอย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้มีปัญหา เพราะการที่เราเห็นแค่ตาโดยความเป็นของไม่เที่ยงอย่างเดียว นะ เห็นตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ก็ยังสามารถทำให้เราละอวิชชาได้ ทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้น ในบรรดาตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นทุกอัน หรือในบรรดารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมเราก็ไม่จำเป็นต้องเห็นทุกอัน เพราะเห็นอันใดอันหนึ่งโดยความเป็นของไม่เที่ยง ก็เป็นเหตุให้อวิชชาละไปวิชชาเกิดขึ้นได้แล้ว ก็ฝึกหัดไปปฏิบัติไปสั่งสมเนืองๆปรารภสม่ำเสมอด้วยดี พวกเราก็พยายามกระทำกันให้ได้อย่างนี้ ไม่อย่างนั้นก็จะเหมือนกับพระสูตรนี้ เมื่อตามีสุขหรือทุกข์ ที่เกิดขึ้นเพราะตามองเห็นก็ย่อมมี นั่นเอง เราก็ต้องพยายามไถ่ถอนความรู้สึกตรงนี้ออกไปได้ ก็อย่างที่บอกอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเรานั่นแหละ เราจะเห็น ให้มาก เห็นซ้ำๆเห็นอย่างสม่ำเสมอเห็นติดต่อเนื่องกันไปหรือไม่ เราลองนึกถึงอุปมาที่พระองค์เปรียบด้วยกองไฟ ถ้ายังมีคนมาเติมเชื้อเข้าไปเรื่อยๆ กองไฟนี้ก็ลุกโพลงอยู่ได้ ไม่ดับ แต่ไฟกองเดิมเราไม่เติมเชื้อลงไป สุดท้ายมันจะมีสักวันหนึ่งที่ จะเป็นไฟที่หมดเชื้อแล้วดับไป ซึ่งวันหนึ่งตรงนั้นแต่ตอบไม่ได้เลยว่าวันไหน เพราะไม่รู้ว่าแต่ละคนไฟกองใหญ่แค่ไหน อันที่สองไม่รู้ว่าในระหว่างที่แต่ละวันที่ผ่านไปมีใครเผลอไป เติมเชื้อลงในไฟหรือเปล่าให้มันลุกต่อไป ดังนั้นก็อยู่ที่พวกเราเลยว่าจะเติมหรือไม่เติม ถ้าเราไม่เติมสุดท้ายมันก็จะมีวันดับ เราก็ต้องพยายามฝึก ไปเรื่อยๆนะฝึกให้ได้อย่างนี้ เหมือนที่พระองค์ตรัสว่า เมื่อเราปฏิบัติภาวนาอยู่ ถึงไม่มีความปรารถนาให้จิตหลุดพ้นจิตมันก็จะหลุดพ้นได้เอง ดังนั้นเราก็ปฏิบัติต่อไป หรือในบางพระสูตรพระองค์ก็ตรัสว่า เห็นตา อันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของผู้นั้นเป็นสัมมาทิฏฐิคือเห็นโดยความถูกต้อง และเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี เห็นไหมว่าแค่ การเห็นไม่เที่ยงของลูกตาของเราอย่างเดียว นี่ก็เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว เรียกว่าเป็นการเห็นอยู่โดยถูกต้องแล้ว เมื่อเราเห็นอยู่โดยถูกต้องอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุให้นันทิสิ้นเป็นเหตุให้ราคะสิ้น และสุดท้ายจิตก็หลุดพ้น ดังนั้นเมื่อเราจะละนันทิ กลายเป็นว่าเราไม่สามารถ ละมันได้โดยตรง เพราะนันทิมันมีเหตุของมัน เราก็ต้องไปดับที่เหตุ แล้วนันทิเราก็จะดับ ก็เลยทำให้บางคนพยายามทิ้งอย่างเดียว โดยที่ตัวเองไม่ได้เห็นโทษของมันเลย มันก็เลยทิ้งมา หลายปี มันก็ยังต้องทิ้งต่อไป เพราะ เหตุมันยังไม่ถูกดับนะเราดับแค่ปลาย เราดับแค่ปลาย ดับแค่ปลายอย่างเดียว แต่ความพอใจมันยังมีอยู่ พอความพอใจมันมีอยู่นั่นนะนันทิมันก็มีอยู่ ดังนั้นจะดับนันทิดับความพอใจก็ต้อง เห็นโทษให้มาก เมื่อเห็นโทษมากสุดท้าย ก็จะดับความพอใจ ดับนันทิได้ ดับราคะได้ และจิตก็จะหลุดพ้น เห็นไหมว่าแค่เห็นลูกตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง เห็นหูโดยความเป็นของไม่เที่ยง พระองค์ก็ตรัสลักษณะเดียวกัน เรียกอย่างนี้ว่าเห็นอยู่โดยถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิ จากนั้นก็เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเกิดความเบื่อหน่าย นันทิก็จะสิ้น ราคะก็จะสิ้น และจิตก็หลุดพ้น เห็นไหมว่าก่อนนันทิจะสิ้น ก่อนราคะจะสิ้น มันต้องเบื่อหน่ายก่อน ก่อนจะเบื่อหน่าย มันก็ต้องเห็นตามความเป็นจริงซะก่อน อันนี้ก็คือเราต้องเข้าใจเรื่อง สิ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้น นั่นเอง